ใครผ่านไปผ่านมานี่ ส่วนมากจะต้องเป็นนมัสการพระธาตุพนมซะก่อน หรือคนไม่เคยมา ก็ตั้งชอบตั้งใจว่าจะไปนมัสการพระธาตุพนม อันนี้ก็ จึงว่าคำว่า ความศักดิ์สิทธิ์ มีอยู่ในโลกตลอดกาล อภินิหารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ได้ขาดจากโลก ยังสามารถที่จะดลบันดาลจิตใจ ของคน ได้มากๆทีเดียวแม้แต่ที่แม้แต่จะดับขันธ์ปรินิพพานไปนาน ก็ยังสามารถบันดาลจิตใจให้ ได้ บันดาลจิตใจได้ ในเปอร์เซ็นต์สูงทีเดียว ใครผ่านไปผ่านมาถึงไม่มีเวลา ที่จะลงนมัสการกราบไหว้ ส่วนมากก็ต้อง นั่งรถก็ต้องนกยกมือ คารวะ นอบน้อมถึงเคารพนอบน้อมองค์พระ พระธาตุพนม จึงว่ามีความสำคัญมีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังเหนือ จิตใจของชาวพุทธ เดี๋ยวนี้ก็ยังถึงดับขันธ์สู่ปรินิพพานนานแล้ว กาลเวลาผ่านไปนานแล้ว ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่ได้ลดน้อยลงไป กันจึงการสร้าง สร้างปูชนียสถาน สำหรับเป็นที่กราบที่ไหว้นี่ ก็มีความจำเป็น ทำให้คนระลึกถึง ทำให้คนมีความนอบน้อมถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยก่อนก็มีการสร้างกัน แล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังปรากฏเป็นใน พระสถูปตรงนั้นพระสถูปตรงนี้ แล้วก็มีทั้งประวัติศาสตร์ใครเป็นคนสร้างใครเป็นคนสร้าง มีศิลาจารึก ทำให้คนมีความระลึกถึงอดีตระลึกถึงความเป็นมา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือของพระพุทธศาสนา ไป อีกลักษณะหนึ่ง ก็เรียกเป็นผลเป็นประโยชน์ คนเราถ้าหากว่าไม่มีอะไรเป็นเครื่องกระตุ้นไม่มีอะไรเป็นเครื่องเตือนใจ มันก็ มันก็รับรู้แต่ของใหม่รับรู้แต่ของใหม่ ก็ของใหม่มันมีมาก มันมีมาก ที่จะให้รับรู้แต่ละวันแต่ละวันไม่ได้บกพร่อง ในเมื่อรับรู้ของใหม่รับรู้ของใหม่เต็มไปหมดของเก่าไม่มี อะไรเป็นเครื่องกระตุ้นมันก็หลงลืมไป จึงว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ จึงมีความจำเป็นจะต้องเอามาเป็นอารมณ์เครื่องระลึก เพื่อเป็นการตัด เป็นการสลัด อารมณ์ที่จะเกิดขึ้น เฉพาะหน้าเฉพาะหน้า เอาอารมณ์ที่เป็นอดีตเอาอารมณ์ที่เป็นอดีตที่เป็นประโยชน์แก่จิตใจ เอามาเป็นอารมณ์ในปัจจุบัน เป็นบุญเป็นกุศลแก่จิตใจในขณะนั้น พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ จึงมีความจำเป็นแก่จิตใจตลอดกาล พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ เป็นอารมณ์ที่ไม่เป็นอันตรายแก่ใจ เป็นอารมณ์ที่จะเป็นประโยชน์มีแต่ที่จะเป็นประโยชน์แก่ใจอย่างเดียวอย่างเดียว อารมณ์อันอื่นๆ บางทีมองลักษณะคล้ายๆจะเป็นประโยชน์ แต่มีสิ่งที่เป็นโทษ แอบแฝงอยู่ในสิ่งที่มองว่าเป็นประโยชน์นั้น มันก็ลักษณะเหมือนกับ ไม่ผิดอะไรกับ อาหาร ที่เขาไปเกาะไว้ในเบ็ด ปลาที่เห็นอาหาร มันคิดว่าอร่อยอร่อย ในเมื่อมันรับประทานเข้าไป บางทีมันคายไม่ออก อารมณ์ของโลกโลก อารมณ์ของโลกเป็นในลักษณะนี้ลักษณะนั้น อารมณ์ ที่เป็นในทางพระศาสนาหมายถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์ จะเป็นอันตรายเหมือนกับ รับประทานเบ็ดไม่รับประทานอาหารที่เสียบในเบ็ดไม่มี จึงต้องเอามาเป็นอารมณ์ จึงต้องพยายามที่จะเอามาเป็นอารมณ์แก่ใจให้มาก มีสติเลิกได้เวลาไหน ควรเอาอารมณ์ที่เป็นพุทโธธัมโมสังโฆ เอาควรอารมณ์เอาอารมณ์ที่เป็นพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ มาเป็นอารมณ์แก่ใจของเราให้กระชับแน่น แล้วอารมณ์คือพุทโธธัมโมสังโฆนั้นจะเป็นประโยชน์แก่ใจของเราในขณะนั้นอย่างมากมายทีเดียว ใจของเราสัมผัสอารมณ์มาตลอดเวลา แต่อารมณ์ทั้งหลายที่ใจของเราสัมผัส อยู่นั้นๆส่วนมากเป็นอารมณ์ร้อน อารมณ์เย็น คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์ใจของเราไม่เคยจะมีโอกาสสัมผัสกัน บางทีก็เพียงแต่นึกเพียงแต่คิด เพียงแต่เพียงความนึกคิดไป ยังไม่เป็น อารมณ์ที่แนบแน่นในใจ ในเมื่อยังไม่เป็นอารมณ์ที่แนบแน่นในใจ อารมณ์คือพุทโธธัมโมสังโฆก็ยังเป็นเป็นประโยชน์แก่ใจน้อยมาก เหมือนกับอาหารที่เต็มไปด้วย ในถ้วยในชามในภาชนะ แต่อาหารนั้นเพียงแต่อยู่ข้างนอก ยังไม่เข้าไปถึง ปากยังไม่เข้าไปถึงท้อง ประโยชน์อันเกิดจากอาหารที่จะเป็นประโยชน์แก่ร่างกาย ยังมองไม่เห็น อย่างดีก็ทำให้ใจสดชื่นนิดหน่อยเท่านั้น อารมณ์คือพุทโธธัมโมสังโฆที่เราระลึกถึงน้อย ยังไม่มีการกระชับแน่นยังไม่แนบแน่นพอ พุทโธธัมโมสังโฆยังเป็นประโยชน์แก่จิตใจของเรานี่ เลือนลางมาก แต่การที่ใจของเราสัมผัสอารมณ์ที่เป็นของร้อน สัมผัสที่ใดมันมีแต่แน่นมีแต่ที่แน่น บางทีสีถึงก็เสียวซาบซ่านไปทั้งสรีระร่างกาย นี่ เลี้ยงแล้วแต่เป็นของร้อนทั้งนั้น ของร้อนไม่มีใครปรารถนามีแต่ปรารถนาของเย็น อะไรที่จะเป็นธรรมเครื่องเย็นจิตเย็นใจ เหมือนกับพระพุทโธธัมโมสังโฆพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไม่มี ถึงเดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้าดิบดับขันธปรินิพพาน หลายพันปี แต่อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ความขลังอภินิหารของคำว่าพุทโธ ยังสมบูรณ์ ยังไม่ได้บกพร่อง ใครสัมผัสใครที่ รู้ใครเห็นใครเจอ ธรรมชาติ คำว่าพุทโธ ยังสมบูรณ์อยู่ในด้านคุณภาพทุกประการไม่ได้บกพร่อง จึงให้พากันใส่ใจระลึกถึงให้มาก เอามาเป็นอารมณ์ให้มาก อย่าเพียงแต่ว่านั่งเรือบินไป เครื่องบินมันตกคลื่นจึงระลึกพุทโธ นี่หรือเครื่องบินมันคล้ายๆกับเครื่องเดือเครื่องยนต์มันในดับไปเครื่อง นี่จึงค่อยนึกพุทโธ มันไม่ทันกับเหตุการณ์เนื้อพุทโธบางทีก็ตกใจเตระลึกด้วยความตกใจ ให้ใจของเราเป็นพุทโธไว้ดีให้ใจของเรามีพุทโธ อยู่เสมอนั่นดีดีกว่ามีอะไร มี มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเราจึงค่อยนั้นระลึกอย่างนั้น มันเหมือนกับว่า มีความจำเป็นแล้วจึงค่อยแล่นหา นี่ มันสู้ใครๆเขาว่าแสวงหาเสียก่อนมีความจำเป็นกัน เอาเมื่อไหร่เอามาใช้จ่ายเป็นในลักษณะนี้มีดาน รู้สึกว่าจะ ดีกว่า คนทำทำไมสารนี่ไม่มีทำนาไม่มีที่ทำนาคือคนยากจน ถ้ามีทั้งที่ทำนาพอกินนะคนนั้นเรียกว่ามีฐานะดี คือการใช้จ่ายเงินทองมันน้อย การ กินข้าวนี่มันเป็นงานหลักเป็นอาหารหลัก วันปีหนึ่งขายมันได้ถามดูไม่ใครจะถึงหมื่นบาทต่อคน เฉลี่ยแล้วนี่เฉลี่ยแล้ว ไม่ไม่ไม่เท่าไม่ไม่ถึงหมื่นบาท หมื่นกว่าบาทบ้าง ส่วนมากก็หกพันเจ็ดพันห้าพัน ระหว่างนี้ ไม่ถึงหมื่นบาทเฉลี่ยทั่วไป นี่ที่ทำนาไม่มีเราจะไปพออยู่พอกินอะไร ทำไมเขาจึงเป็นอย่างนั้น นี่ มันอยู่กับลายมือ อยู่กับบุญกุศลของเขา บันดาลให้เขาต้องอยู่ในสภาพอย่างนั้น เขาว่าปฏิรูปประเทศ ประเทศที่อุดมสมบูรณ์ นี่ คนมีบุญมีกุศลได้มีโอกาสไปเกิด ประเทศที่ฝืดเคืองประเทศที่ยากจน คนมีบุญมีกุศลไม่ไปเกิดดอก มีแต่คนบาปไปเกิด ดิ้นรนยังไงมันก็ทุกข์ดิ้นดิ้นรนยังไงมันก็ยากจน ในที่สุดก็เคยชินกับความยากจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็เลยมีความสุขกันไปสบาย บางทีเราไปเยี่ยมเยียนเขาอย่างนี้ เขาสนุกสนานกันค่ำกลางคืนร้องรำทำเพลง เขาไม่ได้ทุกข์ ถึงกลางวันอย่างนี้เขาจะสนุกสนานกันเล่นกันหยอกกัน เป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่เคยไปไหนมันไปไหนดิหาการหางานอะไรทำกัน ร้อนกันนอนนอนกันอยู่ในแค่ ใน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 บ้านแต่เรือนนั่นละ ก็ไม่มีทางจะไป แล้วเขาก็อยู่กันอย่างนั้นเขาก็มีความสุขของเขา ยังจะต้องใช้เวลาใช้ ใช้เวลาอีกนาน ในเมื่อใช้เวลาอีกนานแล้วเขาจะดีขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับ บุญกรรมของเขาเท่านั้น ในเมื่อเรามีแต่ โอกาสให้ไปเกี่ยวข้อง การเกี่ยวข้องกับเขาในลักษณะไหน เป็นทางที่ดีที่สุดเราก็เกี่ยวข้องกับเขาไป ไม่ใช่ว่าไปช่วยเหลือเขาแล้วเขาจะดีขึ้นมาเขาจะขึ้นขึ้นมา เขาจะมีฐานะดีขึ้นมามีทางดอก รัฐบาลทุ่มมาจนกระทั่ง จนกระทั่งเงินเกือบจะหมดกระเป๋า นี่ มันก็เท่าเก่าและทุ่มมากี่ปีแล้วก็เท่าเก่า ไม่มีอะไรดีขึ้น นี่ดีขึ้นก็คือว่าที่นี่เขา มีแต่ที่จะไปขอรัฐบาลอะไรก็ไปขออะไรก็ไปขอเพราะเขาเคยได้ พระพุทธเจ้าท่านให้สอนให้พึ่งตนเองพึ่งตนพึ่งตนเองอันนี้เป็นคำ เป็นคำสอนที่ถูกต้องที่สุด ทุกคนให้พึ่งตนเองทุกคนให้พึ่งตนเอง สร้างตนเองให้เป็นที่พึ่งแก่เจ้าของให้ได้ ทุกคนในเมื่อสร้างสร้างเจ้าของให้เป็นที่พึ่งแก่เจ้าของได้แล้ว ปัญหาทุกอย่างนี้ คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนให้พึ่งตนเอง เป็นคำสอนที่เหมาะสมตลอดกาลทุกยุคทุกสมัย อีกนานสักกี่ กี่ร้อยกี่พันปีก็ช่างคำสอนอันนี้ก็ยัง ยังถูกต้องที่สุด สอนให้เขาพึ่งคนนั้นพึ่งคนนู้นพึ่งอะไรต่อไม่ไรเอาจริงๆจังๆไม่ได้ บางคนก็ยังคิดจะพึ่งลูกพึ่งหลาน แก่เฒ่ามาจะได้พึ่งลูกพึ่งหลาน บางทีแก่เฒ่ามาหลานลูกหลานก็ยังต้องเป็นภาระ เนี่ยใครบางทีแก่เฒ่ามาก็ยัง ต้องเป็นภาระเรื่องลูกเรื่องหลานอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาป่วยเวลาไข้ขึ้นมาจริงๆแม้แต่คุณหมอก็ช่วยไม่ได้ ทำไมหมอช่วยไม่ได้หมอเองก็ช่วยหมอไม่ได้เพราะหมอก็เจ็บป่วยหมอก็ป่วยและหมอก็ตายเหมือนกัน การช่วยเจ้าของนี่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ช่วยในการที่จะทำให้จิตใจของเรานี่สร้างจิตสร้างใจนี่ให้เป็นที่พึ่งเป็นหลัก หลักจิตหลักใจที่แน่นหนามั่นคงแก่เราให้ได้ แล้วเราไม่ได้วิตกกังวลอะไร ในเมื่อเรามั่นใจในเราเชื่อมั่นในเรา แล้วเราไม่วิตกกังวลอะไร ใครจะว่าเป็นยังไงใครจะเป็นยังไงอะไรต่ออะไรนี่เราในเมื่อเรามั่นใจในเราว่าเราเป็นที่พึ่งแก่เราได้แล้วเราสบาย ถึงเวลาโรคภัยไข้เจ็บจะป่วยจะไข้ขึ้นมา มันป่วยเฉพาะร่างกายเท่านั้นจิตใจของเรา ที่ได้รับการฝึกหัดอบรมดีแล้ว อันนั้น ไม่ได้ป่วย ถึงร่างกายจะแตกจะพังมันก็แตกพังเฉพาะร่างกายเท่านั้น จิตใจเป็นธรรมชาติที่ไม่แตกพัง จำเอาไว้อย่าว่าจิตใจเป็นของแตกพัง พระพุทธเจ้าปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า แล้วได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธแล้วได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็จิตใจดวงเดิม พระอานนท์ปรารถนาเป็นพุทธาอุปถากตั้งแต่ปรารถนาแต่ก่อนปรารถนาจนกระทั่งมาถึงปรารถนาจนกระทั่งได้สำเร็จตามเป้าหมายความปรารถนานั้นก็จิตใจอันเดิม พระสารีบุตรพระโมคคัลลาปรารถนาความเป็นอัครสาวกซ้ายขวาตั้งแต่ปรารถนาจนกระทั่งบรรลุความปรารถนาก็จิตอันเดิม พระพุทธเจ้าตั้งแต่ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าจนกระทั่งได้ตรัสรู้ความเป็นพระพุทธเจ้าก็จิตอันเก่าจิตอันเดิมนั้น นี่ จึงว่าแตกตายแตกตายเฉพาะสรีระร่างร่างกายเท่านั้นแต่ธรรมชาติที่เป็นจิตใจนั้นเป็นธรรมชาติที่ไม่ใช่ของเกิดจะตายอย่างไร ไม่ตายดอก ทำไมจึงไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ไม่ตายพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันเป็นธรรมชาติที่ไม่ตายพระพุทธเจ้าเห็นจริงรู้จริงอมตะพระสาวกพระพุทธเจ้ารู้จริงเห็นจริงแล้วก็จงยอมรับพระพุทธเจ้าตรัสถูกต้องจริงๆไม่ใช่พระพุทธเจ้า ตรัสอะไรก็ให้ อย่างหนึ่งพระสาวกรู้จริงเห็นจริงแล้วเห็นไปอย่างหนึ่งไม่เป็นอย่างนั้น ไอ้อย่างนั้นมันไม่ใช่ของจริง มันก็เหมือนกับอะไรนะเอกสารที่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเขาเอามาอ้างนั่นน่ะ นั่นน่ะ ของฉันก็ถูกต้องนั่นก็ถูกต้องนี่สรุปแล้ว มันลูกใครโกหก มันไม่ตรงกัน วันนี้ก็รู้สึกจะมี จะมี ศรัทธาญาติโยมมาพักเพิ่มอีกอยู่ ยุ่ง ตัวมันขนาดอะไรนะ จุกเข้าไปมันบินมาเกาะก็รู้ละ สรุปแล้วเขาก็หิว ความหิวบีบบังคับลืมตาย คิดอย่างนี้ก็คิดถึง เด็ก ที่เขาไปติดตังนก ตั้งแต่นี้ต่อไปแล้วเขาไปติดตัง หายางไม้เอาไปติดตามใบไม้กิ่งไม้อะไรไปบริเวณรอบๆแหล่งน้ำ มีอ่างน้ำมีแหล่งน้ำตรงไหนตามป่านะเข้าไปติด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 ไว้ นกมันหิวน้ำมันบินมืดเข้ามาเกาะกิ่งไม้ ตามปกติปีกมันจะต้องถูก เปียกปีกมันจะต้องถูกก่อน มันยิ่งดิ้นมันยิ่งติดยิ่งดิ้นยิ่งติดในที่สุดมันก็ ติดตังอยู่ตรงนั้นน้ำก็ไม่ได้กิน จนกระทั่งถึงเวลาคนไปติดตังเขาไป เอาตัวมา เอามาปิ้งเอามาแกงเอามาขาย กินก็เดี๋ยวก็ดาวก็ทิ้งไป ได้เงินได้ทองมาประเดี๋ยวก็ดาวก็หมด แต่การกระทำนั้นไม่หมดเป็นการกระทำนั้นไม่หมดเป็นดอก พอการกระทำอะไรมัน ทำอะไรทำอะไรนี่มันเหมือนกับแผ่นเสียง แผ่นเสียงนะ มันเก็บไว้เก็บไว้ นี่ทำแล้วเป็นของตน พระพุทธเจ้าท่านเคยทำมาแล้วทั้งกุศลทั้งอกุศล ในอดีต และการกระทำที่เป็นอดีตกุศลให้ผลอย่างไรอกุศลให้ผลอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นหมด แล้วเอาความจริงที่มาที่ทรงรู้ทรงเห็นมานั่นน่ะเอามาพูดจะ มันจะผิดได้ยังไง จึงว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องคิดแล้วบางทีก็ยัง เป็นสิ่งที่น่า น่ากลัว จะเห็นแต่กาปากแต่ท้องเห็นแต่ประเดียวประดาวเฉพาะวันนี้พรุ่งนี้ การข้างหน้าระยะยาว ไม่พากันคิด จึงว่านับวันที่จะ สับสนวุ่นวายเดือดร้อนกันไปนาน เพราะการกระทำของคนในยุคนี้สมัยนี้ ที่เห็นเห็นอยู่นี่มีแต่ มีแต่หนักลงไปหนักไปหน้าในทางที่ สวนทางกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปตามทางที่จะถึงซึ่งความสันติอันแท้จริง สวนทางกับคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อสวนทางในทางที่พระพุทธเจ้าทรงเดินไป นี่ก็มีแต่จะสู่ความหายนะ ทั้งทั้งที่ไม่มีใครต้องการ บุญมีจริงบาปมีจริง ใครปฏิเสธใครปฏิเสธ คนนั้นบิดเบือนความจริง เพราะคนทำผิดทำไม่ดีคนนั้นต้องเดือดร้อนทั้งนั้น แต่พยายามที่จะกลบเกลื่อนบิดเบือน ทั้งทั้งที่เจ้าของก็เจอความจริงอยู่ จะบิดเบือนยังไงก็ช่างเถอะความจริงก็ต้องเป็นความจริง จึงว่าบรรดาเราเรานี่เรียกว่าใครๆเขาว่าเป็นผู้ที่โชคดี พากันเห็นโทษของสิ่งที่เป็นโทษพากันเห็นคุณสิ่งที่เป็นคุณ เราพากันตะเกียกตะกายในทางที่จะหลีกจากโทษนั้น มุ่งมั่นไขว่คว้าในทางที่จะเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ก็ใกล้เทศกาล มาฆบูชา มีศรัทธาญาติโยมมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ปีนี้จะไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควรเพราะความแห้งแล้งมันมี น้ำท่า มีน้อย การใช้สอยนี่ก็ต้อง ก็ต้องให้สมกับที่เรียกว่ามีน้ำน้อยแต่ว่าน้อยไม่ใช่ถึงกับว่าไม่มีใช้ใช้อย่างประหยัดใช้อย่างพอดีรับรองไม่ขาดแคลน ที่พักที่อาศัย ก็ได้เตรียมเอาไว้พอเป็นไป เป็นไปในลักษณะที่คนมุ่งความสันโดษ ถ้าหากว่าจะเตรียมไว้สำหรับคนที่ โดดใส่อันนั้นไม่ได้เตรียมไว้หรือเตรียมไม่พอเป็น เพราะแต่ส่วนมากคนที่เข้าวัดเข้าว่าก็หันหน้าใส่ความสันโดษอยู่แล้ว ที่พักที่อาศัยคงไม่มีปัญหาอะไร เกี่ยวกับอาหารการบริโภคก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาเพราะทุกท่านทุกคนมาก็เตรียมมาเตรียมมาเพราะต้องการมาทำบุญ ก็ถ้าหากว่าจะกังวลบ้างกังวลมันมากไป กังวลมันมากไป ก็ได้ใครๆเขาควรที่จะเอาไว้ ให้เป็นประโยชน์หลายๆวันก็เอาก็ก็เสียไปเพียงวันเดียว เพราะที่เราเอามาใช้เอามาบริโภครับประทานขบฉันอันนี้เป็นทรัพย์สินของ ทรัพย์สินของประเทศชาติหรือทรัพย์สินของโลก ทำยังไงจึงจะใครๆก็ว่าอย่าให้เสียหายไป โดยไม่จำเป็น เครื่องใช้ไม้สอย ถ้วยชามผ้าห่มอะไรก็คิดว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรถึงจะหนาวมากก็มีที่จะ แบ่งปันเสริมหรือเพิ่มได้ ส่วนการที่รับประทานอาหารบางคนบางท่านไม่เข้าใจเคยอยู่กับบ้านกับช่อง บางทีนั่งตรงไหนกินตรงนั้นนอนตรงไหนกินตรงนั้นอันนี้ เรื่องอะไรไม่ถูกต้อง จึงว่าสถานที่ทานอาหารต้องเป็นที่เป็นทางสถานที่พักต้องเป็นสถานที่พักเอาอาหารไปกินไม่ได้ สถานที่นอนต้องเป็นสถานที่นอนสถานที่กินสถานที่ถ่ายสถานที่นอนอันเดียวกัน พระพุทธเจ้าตำหนิ ต้องแบ่งกันให้ให้ชัด การแบ่งกันให้ชัดเป็นเรื่องของเราผู้ปฏิบัตินั้นจะต้องแก้ไขก็จะต้อง จะต้องไง จะต้องไง จะต้องไงแก้ไขจะต้องไงจะต้อง จะต้องจัดการเราเองให้ถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่ในวัดในบ้านในช่องก็เหมือนกันเด็กเล็กเด็กน้อยบางทีเอาอาหารไปกินที่นอนแล้วผลออกมาเป็นยังไง ผู้ใหญ่บางทีก็สนุกสนานกินกันในที่นอนก็มีอันนั้นใช้ไม่ได้ ในวัดอันนี้ยิ่งไม่ถูกต้อง จึงว่างก็บอกให้ทราบไว้เรียนให้ทราบไว้และใครมาใครมาต่อไปคนที่ทราบแล้วบอกแล้วก็ให้บอกบอกกล่าวกันด้วย ที่พักที่อาศัยถ้าหากมีกลิ่นอาหาร มันไม่ใช่เป็นสถานที่พักไม่ใช่สถานที่ภาวนา กลิ่นอาหารเก็บไว้ตรงไหนมีกลิ่นที่นั่นบางทีทานตรงไหน กลิ่นมันก็ยังดูดซึมอยู่ณสถานที่นั่น วัดวาเป็นสถานที่สะอาด ถ้าหากว่าเราพากันรักษาถ้าหากว่าเราไม่พากันรักษาวัดวาก็สกปรกเป็น เรื่องเหล่านี้เป็นข้อปฏิบัติทั้งนั้นเรื่องเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเฉพาะไปสวรรค์ไปนิพพานอย่างเดียว สอนเพื่อสุขภาพสอนเพื่ออนามัย สอนเพื่อความผาสุกแก่ผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติ เหล่านี้ต้องพากันเข้าใจและเห็นใครที่เรียกว่า ไม่ถูกต้องก็บอกกล่าวกันด้วยด้วยความหวังดี พูดเป็นธรรมเป็นวินัย พูดมากไม่เสีย ไม่เสียหายอะไรเพราะเพื่อหวังประโยชน์